สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้เอา Gameboy Advance SP มาให้ดูครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ แต่ในตะกร้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวธรรมดานะครับ เป็นตัว 001 เพราะว่า 101 เนี่ยจะหายากอะตัว 001 ก็คือ จอมันจะไม่ใช่แบบนี้ จอมันจะเป็นจอแบบไม่มีไฟอะถึงจะมีไฟมันจะเปิดปิดไฟตรงนี้ แต่ไฟมันจะออกจากข้างล่างอะส่องขึ้นไปข้างบน มันจะไม่ค่อยชัด ตัวนี้เนี่ยมันจะชัดกว่า แล้วมันก็หายากด้วย ตัว 101 เนี่ย ส่วนมากจะเป็น 001 ที่มีขายอยู่อะแล้วก็ 001 ที่เป็นจอ IPS ตัว 101 เนี่ย ไม่ค่อยมี เนี่ย รุ่นอยู่ตรงนี้ครับ รุ่นมัน ตัวนี้เป็น AGS 101 ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเขียนว่า 001 นะครับ เดี๋ยวลองดู แต่ต้องดูดีๆนะ บางทีตะกร้าที่ผมปักไว้เนี่ยอาจจะเป็นตัวธรรมดา เพราะว่า 101 มันหายาก ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นเกมในตำนานที่ยังมีขายอยู่ เผื่อใครคิดถึง